คอลัมน์ ทรรศนะ ว่าด้วยนักวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศ หนังสือพิมพ์รายวันยุคก่อนๆ เมื่อหลายต่อหลายสิบปีที่แล้ว หรือตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มี Fax ไม่มี Internet เลยต้องอาศัย Telex หรือระบบสื่อสารทางไกลแบบโทรเลข ติดตั้งเครื่องที่ออกจะใหญ่โต เทอะทะพอสมควร เอาไว้ให้กับฝ่ายข่าวต่างประเทศ หรือที่เรียกเรียกกันว่าโต๊ะข่าวต่างประเทศ ไว้รับข่าวด่วน ข่าวล่ามาเรือ จากบรรดาพวกสำนักข่าวต่างประเทศ ที่ล้วนแล้วแต่เป็นสำนักข่าวตะวันตกซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่ารอยเตอร์ เอ พี ยู พี ไอ และอะไรต่อมิอะไรเป็นต้น ไม่ว่าจะมีข่าวเล็ก ข่าวน้อย ข่าวใหญ่ ข่าวโต เครื่อง Telex แต่ละเครื่อง มันจะเดินเครื่องฉึกฉึกฉักฉัก ส่งเสียงดังพอๆกับน้องๆรถมอเตอร์ไซค์ก่อให้เกิดบรรยากาศแห่งความเป็นหนังสือพิมพ์ได้ ไม่น้อยไปกว่าเสียงรัวพิมพ์ดีด ไม่ว่าแบบชนิดข้าวตอกแตก หรือแบบดอกต้อยติ่ง ค่อยๆระเบิดออกมาทีละดอกสองดอก ก็แล้วแต่จะว่ากันไป เครื่อง Telex กับหนังสือพิมพ์รายวัน ที่เน้นในเรื่องข่าวด่วน ข่าวร้อน จึงเป็นอะไรที่แทบแยกกันไม่ออก แม้ว่าสิ่งที่เรียกว่าข่าวต่างประเทศนั้นอาจไม่ถึงกับมีบทบาทอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิดของผู้คนเท่ากับข่าวในประเทศมากมายสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามจะด้วยเหตุเพราะเครื่อง Telex หรือด้วยเหตุเพราะสำนักข่าวต่างประเทศโดยส่วนใหญ่มักเป็นสำนักข่าวตะวันตกก็ตามที มันเลยส่งผลให้พวกโต๊ะข่าวต่างประเทศ หรือจะเรียกว่านักข่าวต่างประเทศของหนังสือพิมพ์บ้านเราก็คงพอได้ เลยออกจะหนักไปทางนักแปลหรือนักเรียบเรียง คือแค่ฉีกเอาข่าวจากเครื่อง Telex มาถ่ายทอดเป็นภาษาไทย แบบวรรคต่อวรรค คำต่อคำ หรือจะดัดแปลงข้อความให้ดูกระชับ ดูสละสลวยยิ่งขึ้น เพียงเท่านั้นก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องคิด ต้องวิเคราะห์ ต้องสังเคราะห์อะไรมาก สิ่งที่บรรดาผู้อ่านจะมีโอกาสได้รับรู้ รับทราบ ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่สำนักข่าวตะวันตก ต้องการให้รับรู้ รับฟังกันไปตามนั้น โลกทั้งโลกรวมทั้งสังคมไทย เลยกลายเป็นโลกตะวันตกไปอย่างมิอาจปฏิเสธและหลีกเลี่ยงได้ โอกาสที่จะได้รับรู้สิ่งอันมีที่มาจากการคิด การวิเคราะห์ สังเคราะห์ การใคร่ครวญ พินิจพิจารณา โดยมีเหตุมีผลเป็นที่ตั้ง หรือมีความถูกต้องชอบธรรม เป็นหลักยึด จึงเป็นอะไรที่ยากเอามากๆ เพราะบรรดานักข่าวต่างประเทศทั้งหลาย ท่านได้แปลสภาพตัวเองไปเป็นนักแปลไปแล้ว เป็นแถบๆ ฝรั่งว่าอะไร ท่านก็ว่าไปตามฝรั่ง แบบชนิดวรรคต่อวรรค คำต่อคำ แถมถ้าหากว่าไปตามฝรั่งได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ ลอกฝรั่งได้ทุกวรรค ทุกคำพูด ก็ยิ่งเป็นอะไรที่ดูเก๋ ดูเท่ ดูดียิ่งขึ้นไปใหญ่ แต่ครั้นเมื่อโลกใบเดียวกันนี้มันได้เปลี่ยนไปไม่ใช่แค่ Telex เท่านั้นที่ตกยุคตกสมัยกระทั่ง Fax ยังน่าจะเหลืออยู่แค่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแต่เพียงเท่านั้น ขณะไอ้สิ่งที่เรียกว่า Internet มันได้เปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นโลกที่เชื่อมต่อเชื่อมโยงโดยไม่จำเป็นต้องอาศัยฝรั่งใดๆต่อไปอีกแล้ว อันนี้นี่แหละที่มันน่าจะทำให้บรรดาข่าวต่างประเทศทั้งหลายนับจากยุคโน้นถึงยุคนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปแบบคนละเรื่องคนละม้วนอย่างเห็นได้โดยชัดเจนและส่งผลให้นักข่าวต่างประเทศประเภทที่หนักไปทางนักแปลนักเรียบเรียงทั้งหลายเลยมีสภาพแทบไม่ต่างอะไรไปจาก Telex หรือ Fax นั่นเอง คือต่างตกยุคตกสมัยกันไปเป็นแถบๆโดยเฉพาะช่วงที่เกิดข่าวด่วนข่าวร้อนข่าวจริงข่าวปลอมแผ่กระสานซ่านเซ็นไปตามความสับสนอลหม่านของโลกทั้งโลกอย่างเช่นการดวลจรวดดวลโดรนดวลระเบิด ที่อุบัติขึ้นมาในแถบภูมิภาคตะวันออกกลางเป็นต้น ใครที่ยังพยายามเงี่ยหูฟังข่าวคราวต่างๆจากประเภทนักแปลนักเรียบเรียงก็เลยแทบไม่ต่างไปจากพวกที่ยังคิดจะอาศัย Fax อาศัย Telex เป็นเครื่องมือในการสื่อสารนั่นแหละ ต่างจากพวกที่หันมาอาศัยนักคิดนักวิเคราะห์ซึ่งไม่เพียงแต่จะใช้ความรอบรู้รอบด้านในการกลั่นกรองข่าวสารจากสำนักข่าวต่างๆไม่ใช่แต่เฉพาะสำนักข่าวตะวันตกเท่านั้นแต่ยังได้พยายามนำเอาความสุขุมลุ่มลึกฉลาดลึกซึ้งแหลมคมเฉียบคมมาใช้เป็นคำตอบคำอธิบายต่อเหตุการณ์ความเป็นไปต่างๆได้อย่างน่าทึ่งน่าประทับใจเอามากๆอย่างเช่นนักคิดนักวิเคราะห์สามราย ที่ต้องถือเป็นมือวางอันดับต้นๆของข่าวคราวต่างประเทศในช่วงระยะนี้ สองรายแรกคือพี่น้องตระกูลอารี อย่างสราวุธอารีและมาโนชอารีที่ดูเหมือนจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแห่งใดก็ไม่ถึงกับแน่ใจ อีกรายคือพลโทด็อกเตอร์สมชายวิรุณหผลอดีตนายทหารประชาธิปไตยที่แม้ว่าจะแก่แล้วเกษียณแล้วแต่แทบไม่น่าเชื่อว่าอะไรจะเฉียบคมแม่นยำลึกซึ้งถึงแก่นไม่ว่าในแง่ข้อมูลข่าวสารหรือข้อวิเคราะห์สังเคราะห์ที่ทั้งหนักแน่นทั้งเป็นกลางทั้งมีวุฒิภาวะสมกับที่เคยเป็นนายทหารผู้หลักผู้ใหญ่มาก่อนหน้านี้ ใครที่อยากจะรู้ว่าโลกมันจะเป็นไปในแบบไหนแนวไหนรวมทั้งคนไทยสังคมไทยควรจะเป็นเช่นไร คงต้องขออนุญาตเชิญชวนให้ลองไปเอียงหูรับฟังในช่อง YouTube อาจพอเกิดอาการตาสว่างขึ้นมาได้มั่ง